สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาด้วย งาน เช่นเคยเนาะค่ะก็ไม่รู้จะลงอะไรเนาะก็ลงงานนี่แหละ ค่ะก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเป็นงานของลูกค้า VIP เนาะค่ะเอามาให้ ขยายเอวนะคะทุกทีจะมีแต่เก็บเข้าเนาะ ตอนวัยรุ่นก็จะเก็บเข้านะคะพอตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะขยายออกพุงมันออกว่าสันพุงมันปิ้น <laughs> มันติดพุง นั่งไม่สบายจะใส่ไปปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ ก็เลยหาสีเรียบๆมา ให้ทำเนาะค่ะเพราะว่าเตรียมจะ เอาไป ในการปฏิบัติธรรมเนาะค่ะก็เลยต้องจัดการให้เนาะค่ะ ตัวนี้ก็ทำไปแล้ว ทำเสริมข้างไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่พอนะคะต้องการเพิ่มอีก2 นิ้วว่าสันว่า ก็ต้องหาผ้าสีที่ เหมือนก็คงจะยากเนาะค่ะเอาใกล้เคียงก็แล้วกันเนาะ ให้เหมือนคงไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่า มันก็ค่อนข้างหายากอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเศษผ้าสี แต่ละสีมันก็ที่มีมันไม่ใช่เนื้อใกล้เคียงนะคะมันเป็นเนื้ออย่างอื่น ค่ะ ก็จะ มาสรรหาวิธีทำเนาะค่ะอันนี้เสริมไปแล้ว เราก็มาหาจุดที่เราจะแก้ไขเนาะค่ะ ถ้าเราจะเอา ขอบออกเอาข้างออกหรือจะเอาข้างหลังออกนะคะก็มาดูกันว่า จุดไหนที่มัน พอได้เนาะค่ะ ทีนี้ก็เหลไปเหลมาก็เห็นแขวนอยู่เนาะค่ะกางเกง คนที่บ้านนี่แหละเนาะค่ะ แบ่งปันกันไปเนาะว่ามันหาไม่ได้จริงๆเนาะค่ะจะไปตลาดก็พอกระเทินเนาะพี่น้องซื้อของแค่ นิดเดียวเนาะค่ะมันก็เสียเวลาด้วยเนาะค่ะก็เอาที่มีอยู่นี่แหละ กางเกงก็ยังเพิ่งจะซื้อมาเพิ่งจะ ใส่เนาะเพิ่งจะใส่ก็ เอาส่วนไหนละเอาส่วนฝากระเป๋านะเพราะว่าฝากระเป๋าไม่ค่อยได้ใช้ ขอแบ่งแยกมาหน่อยก็แล้วกันเนาะค่ะ กางเกง เขาเรียกอะไรนะเก่าเก็บนานเนาะค่ะเก็บนานพอดีรื้อตู้เจอก็เลย เอาออกมาใช้งานซะเนาะค่ะ ก็เลยต้องหาส่วนที่จะต้องใช้เนาะค่ะส่วนกระเป๋าก็จะต้อง ไม่ได้ใช้เยอะเนาะใช้แค่เอามาเสริม ขอบแล้วก็เสริมเอวนิดเดียวสะโพกพอดีอยู่ ค่ะก็ไม่ใช้เยอะก็ เอาแค่ฝากระเป๋าก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันหาไม่ได้จริงๆเนาะค่ะ <coughs> มันหาไม่ได้จริงๆจึงตอนแรกแกบอกว่าให้ไป รื้ออะไรก็ได้ในบ้านนั่นแหละมันต้องมีว่าซั่นว่า <laughs> มันต้องมีบ้างแหละว่าซั่นว่า ยายเทพก็เลยบอกว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องรื้อเยอะว่าซั่นรื้อหา มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะรื้อหาของแต่ละทีเนาะ กว่าจะได้เหมือนกว่าจะได้ ใกล้เคียงนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาบางวันบางครั้งเสียเวลาเป็นวันเนาะค่ะแถมหาไม่เจอหาไม่ได้อีกเนาะค่ะมันก็ ยิ่งทำให้เสียเวลาเข้าไปอีก บางที เมื่อก่อนเห็นแม่น้องเนยเขานั่งรื้อเนาะนั่งหาไปหามาเหมือนจะมีอยู่เรื่อยเลยหาไปก็ไม่หาทั้งหมดเลยก็ไม่เจอไม่ได้มันเจออยู่แต่มันไม่เหมือนเนาะค่ะมันก็ใช้กันไม่ได้เนาะ เราก็เลาะฝาออกเนาะค่ะยายเทพก็จะเล่าไปเรื่อย สุดท้ายก็ต้องวิ่งไปพาหุรัดเนาะค่ะวิ่งไปพาหุรัด แต่บางทีบางครั้งยุคนี้เนาะค่ะซื้อของแค่นิดเดียวบางทีเราก็ไม่อยากจะขยับตัวเนาะ ขยับตัวก็ เป็นเงินเป็นทองเนาะค่ะเสียเวลาด้วยอะไรด้วยเนาะจ้ะ มีอะไรที่ใช้ได้หรือแก้ขัดไปก่อน ก็ต้องเอาไปก่อนเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะคะก็เลาะออกมาเนาะค่ะทั้งสองข้างเลาะข้างเดียวไม่ได้เพราะว่า เวลาเขาใส่มันก็จะได้เหมือนกันเนาะค่ะสองข้าง ก็ต้องเลาะออกทั้งสองข้าง แต่คาดการไว้แล้วก็น่าจะใช้แค่ ฝาเดียวก็พอเนาะค่ะ ฝาเดียวก็พอเพราะว่าเราจะเสริมแค่ตรงเอวเขามันคอดเข้านะคะ พอเป็นผู้ใหญ่แล้วกางเกงก็ดันมีความคอดเนาะค่ะแต่ตอนเป็นวัยรุ่นนี่ มีแต่เอวบานเนาะค่ะเอวบานก็ต้องเอามาเก็บเข้า ค่ะนี่เป็นเอวคอดแล้วก็ต้องเอามาขยายออกเนาะค่ะ ก็ มาดูนะคะว่าเราจะแคะถึงไหนก็สะโพกก็จะอยู่แค่ตรง ปากกระเป๋าเนาะค่ะ ไม่ใช่ ใต้เอวก็ไม่ถึงสะโพกนะคะเพราะว่าสะโพกเขาบอกว่าไม่เป็นไรมันได้อยู่แต่เอวมันฟิตเนาะค่ะ ก็จะเลยปากกระเป๋าไปนิดนึงนี่แหละที่แคะเนาะ มันก็จะมี โลหะที่เขาตอกตะไคร่เนาะค่ะก็น่าจะเย็บ ยากอยู่แต่ว่าเราก็พยายามให้มันเนียนที่สุดนะคะ อันนี้เราก็เตรียมไว้เนาะค่ะเตรียมไว้ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ ฝนตกชุกนะคะฝนตกชุกก็ อะไรๆก็จะ อาจจะล่าช้าเนาะค่ะทั้งงานเย็บงานซักรีดเนาะค่ะมันก็ อาจจะไม่ทันท่วงทีเท่าไหร่เนาะ ในจะห่วงเด็กไปโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบางวันก็ตากฝนมา บางวันก็ บอกให้รอก่อน นางก็เห็นซาซาก็เพ่นเลยเนาะค่ะ ไม่รอเปียกปอนมาเนาะ ไอ้เราก็ใจไม่ดีกลัวจะไม่สบายเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เลาะขอบออกมาเนาะค่ะ เลาะขอบออกมา ค่ะ พอเราเลาะขอบออกมาแล้ว เราก็อาจจะเลาะตรงหูออกด้วยเนาะค่ะ เลาะส่วนไหนที่เราจะ เย็บเปิดเย็บได้สะดวกนะคะ ไอ้ตัวนี้ เสริมไว้แล้ว แล้วก็มีเนื้อผ้าที่เหลืออยู่ด้านในเราก็ อาจจะใช้ตัวเดิมได้นะคะ พอที่จะขยายได้อีกข้างละครึ่งนิ้วควบนะคะ ครึ่งนิ้วควบก็เท่ากับ1นิ้วต่อข้าง พอ1นิ้วต่อข้างแล้วมันมีข้าง ซ้ายขวาเป็น2ข้างก็เท่ากับ2นิ้วพอดีนะคะ ครึ่งนิ้วควบเท่ากับ1นิ้วต่อข้างค่ะ เพราะว่าเวลาเราเย็บเราจะเย็บ ครึ่งนิ้วเนาะ พอมันควบหน้าหลังเนาะค่ะ ตะเข็บข้าง เราก็จะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ ในการหาผ้ามาเสริม ค่ะ ก็ยังโชคดีที่ ได้กางเกงตัวนี้มาเนาะค่ะ ก็รื้อออกมาจากตู้เนาะค่ะ รื้อออกมาจากตู้ ตาเทพเขาก็เตรียมใส่เนาะ ก็เลยแขวนอยู่ตรงหน้าพอดี ก็เลยขอหน่อย ขี้เกียจไปพาหุรัดเนาะค่ะ มัน พอกระเทินเนาะจ้ะ เราก็มาวัดมาเช็คเอา เราจะ เอาลงแค่ไหน ความยาวของที่เราเสริมเนาะ เราก็กะเอาว่าข้างบนเราใช้เนื้อที่1นิ้ว ตรงขอบเอวนะคะ ตรงที่จะต่อกับเอว เสร็จแล้วเราก็ ทำเป็นฉลับลงไป ให้พอได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ ให้เขาสโลปลงไปให้ได้ระดับกับสะโพกนะคะ สะโพก อาจจะผายอยู่เนาะ เอวคอดสะโพกผาย แต่ต้องการให้เอวกับสะโพกเท่ากันนะคะ ก็เลยต้อง เสริมออกไปแค่ไหนที่จะพอดี ก็จะพอดีกับปากกระเป๋า ตรงตุ่มของโลหะที่เขาตอกตะไคร่เนาะค่ะ ยายเทพลองแล้วก็ประมาณนั้น ประมาณสัก 3 หรือ 4 นิ้วนี่แหละเนาะจ้ะ เสร็จจากนั้นเราก็มาเตรียม หาตำแหน่งที่จะทำยังไงเราจะ ทำได้สะดวกนะคะ ถ้าเราไม่ตัดขอบออกเราก็จะเกะกะเนาะ มันก็จะเป็นวงแล้วเรา จะเย็บไม่สะดวกสบาย เราก็ ตัดตรงกลางหลังเนาะค่ะ เพราะว่าเราต้องการต่อที่กลางหลัง จะได้ ทำไมถึงต่อที่กลางหลัง เพราะว่าขอบอะมันก็ มีขั้นตอนของมันเนาะในการทำ ถ้าเราต่อตรงข้างมันก็ทำทั้งสองข้างเนาะค่ะ มันก็จะได้ทำทั้งสองข้าง ทีนี้เรา ล่นเวลาเนาะค่ะ เราล่นเวลาเพื่อ จะได้ทำทีเดียวก็คือต่อกลางหลัง ของกางเกงเนาะค่ะ ตรงตะเข็บข้างเราก็ผ่านไปเลย พอเราเสริม ข้างเสร็จแล้วก็ มาต่อขอบด้านหลังแล้วเราก็เข้าขอบทีเดียวเนาะ มันจะได้ประหยัดเวลาประหยัดขั้นตอนด้วย ค่ะ ถ้าเราทำตรง ต่อตรงสองข้างเอวอ่ะมันจะ หลายขั้นตอนนะคะ หลายขั้นตอนเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็เอาให้มันเซฟที่สุดนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการต่อเลยเนาะ แต่ว่ายายเทพตัดออกมาแล้วก็จะโค้งริมให้เรียบร้อยนะคะ โค้งริมให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาทาบลงที่เราจะเย็บเสริมนะคะ ว่า ประมาณไหน ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม ค่ะ เสริมแค่ตรงช่วงบนนะคะ ค่อยๆประคองไปเนาะ ผ้าก็ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ ตรงตะเข็บ ค่ะ เราก็เย็บลงมา ตรง ริมผ้าก็โพงไว้แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนโพงให้เห็นเนาะ บางทีก็ช่วงจังหวะเร่งรีบอาจจะผิดพลาดบ้างเนาะค่ะ พอเรามาถึงตรง สุดของไอ้นี่เราก็ย้ำเอาไว้เนาะ ตรงที่เราเลาะเอาไว้ เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มใหม่ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็ มา จัดระเบียบก่อนที่จะเย็บเนาะค่ะ มันก็อาจจะ ฝืนๆหน่อยเนาะ เราก็เริ่มต้นจากตรงมุมที่เราทำเสริมลงไปเนาะ ตรงที่เราเย็บสุดพอดี ค่ะ เราก็ จัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะ เพราะว่า ออกมาจะได้เป๊ะ จะได้สวย ค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ระดับกันเนาะ เราก็ เคลียร์พื้นที่ก่อน ค่ะ เศษที่เหลือขึ้นไปไม่เป็นไรเนาะค่ะ เพราะว่าขอให้ตรงตัวกางเกงมัน โอเคก็พอเนาะ ส่วนที่มันล้นขึ้นไปเราก็สามารถเจียนออกได้เนาะค่ะ จากนั้นเราก็เย็บทับคิ้วไปเลย เราไม่ต้องเป็น เย็บ ต่อกันก่อนแล้วค่อยมาทับ มันหลายขั้นตอนเนาะค่ะ เราก็กดไปเลย ทีเดียว ค่ะมาถึงตรงที่เขาบรรจบกันเราก็ย้ำให้เรียบร้อยเนาะค่ะส่วนด้านในนั้นเขาจะยังไงค่อยไปดูกันอีกทีถ้ามี ส่วนที่มัน เกินเลยไปเราก็เจียนออกได้เนาะค่ะเพราะไม่ได้โชว์ เราเน้นเฉพาะข้างนอกเนาะข้างในไม่เป็นไร เพราะว่าเห็น เขาทำมาเขาก็ทำไม่ได้สวยเนาะค่ะเราก็ เอาให้สวยกว่าเขานิดนึงก็ได้เนาะค่ะไม่ต้องซีเรียสมาก ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเฮงๆปังๆทุกคนกันนะคะสวัสดีค่ะ